มอไซค์ นะ เขาบอกว่าขับช้าๆเทวดาคุ้มครอง ขับคึกขนองผีจอง เชิญ หลวงพ่ออธิษฐานจิตแล้วนะโยมนะหลวงพ่ออธิษฐานจิตแล้ว
ก็เหลือ 107 ดอกใครจะเป็นเจ้าภาพก็เตรียมตัว
108 ดอกนะ
108 ดอก
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วใครเป็นเจ้าภาพมี107 ดอก108 ดอกนะโยมนะ
ก็คงจะเหลือแค่99 ดอกเพราะลงไปแล้ว 9 หนึ่งดอกนะครับ
ครับ
เอาได้ไงเดี๋ยวจะเพิ่งเช่า
อย่าเพิ่งนะครับให้ฟันก่อนค่อยเช่าของจริงก่อนครับท่านยังไม่ให้เช่าครับ
เผื่อตาย
ของจริงต้องฟันครับ
เผื่อตายจะได้ไม่ต้องเสียเงิน
เผื่อมีปัญหาจะได้ไม่ต้องเสียตังค์หลวงพ่อบอก เอาจริงนะท่านสาธุชนทั้งหลาย โอ้คนถือไม้นี่ว่า โอ้ย
พอทีเดียว
ครั้งเดียวก็พอ
ศพส่งถึงบ้าน
โอ้ต้องนะโมนะนั่งลงจะเห็นกันหลายๆคนนั่งลง นั่งลงนะโยมนะ นั่งลงนะ
เอามากไป เอานะอยู่เฉย
อยู่เฉยๆจ้าโยมไม่ต้องตื่นเต้นนะโยมนะแต่อาตมาตื่นเต้นอยู่แล้ว
ไป
นั่นแหละหลวงพ่อ โอ้หลวงพ่อเบาๆเลยนี่ หลวงพ่อระหว่าง
ไป มาเลย
โยมนั่งลงโอ้โยมไม่ได้นั่งเลยนี่นะ
ตานึกถึงตะกรุดด้วย
ถ้ามาถ่ายวิดีโอให้ดูก็ได้คุณโยมนะคุณโยมว่า อ้าวเป็นแผลแดงเลยจ้ะ ใครแน่จริงเข้ามาตะกรุดรับจากอาจารย์ตี๋เล็ก
ใครมาแล้วใส่เสื้อเลยนะครับใส่เสื้อเลย
ใส่เสื้อ มาละ
ทีแรกก็อย่าเพิ่งขยับนะโลกเราสักเยอะต้องสองที
ทีเดียวก็พอ พอแล้วก็
พอไหม
พอเดียวพอ
หันให้ดีลูกหันมาทางนี้
มีสักเยอะ
ก้มนะ
ไม่เป็นไรค่อย โอ้ เอาทำไมมันร้อนเลยเนี่ย
เข้าเลยเข้าเลย
เอาเลยบอก นี่มาใกล้
เฉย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 ใจเย็นเย็น
ก้มลงไปนิด
โอ้เนื้อขาวนะเบาๆนะปู่นะ อาจารย์มหาบอกโอ้ย ยา โอ้ อาจารย์มาหัว สามคนหลัง
ก็นะเดี๋ยวตาย
ดูนะก็จบนะก็พ่อวาธิฐานนะอ้าว โอ้ยไม่ดังพ่อโฆษกจะเป็นลมแล้วนะ โอ้ อ้าวโยม นะโยมนี่คือของจริงของจริง ไม่ใช่ของโกหกนะแต่โยมอย่าไปลงยูทูบให้นะ ขอร้องเอาไปดูเฉพาะส่วนตัวนะโยมนะ
เดี๋ยวอิสระมันจับศึก
เดี๋ยวพ่ออิสระจะเอาทำตามอย่างครับผม นะ
ไป
เหลือสองท่านนะเหลือสองท่านนะ โอ้เหลือสองท่าน
เดียว
โอ้ พ่อเบาๆหน่อยสิครับผมเสียวครับ เหลือคนเดียวครับ เหลือคนเดียวครับ
เหลือคนเดียวนะ
ท่านใครจะบูชานะครับบูชาคนเดียวรับมาเลยเล็กครับ รับตะกรุดอธิษฐานครับ
ถ้าไม่ให้ ไปด้วยกันทั้งคู่
หลวงพ่อองค์ดำนี้ลงมาทั่วโลกนะครับลงมาทั่วอีสานทั่วประเทศ โอ้โห พ่อเราดิ
เจ็บไหมเนี่ย
โอ้โหมา
ลูก
พี่น้องครับพี่น้องครับ โอ้ไปเลยครับไปแจ้งวัฒนาเลยครับ
คนสุดท้าย
อ้าวนั่งลงเจ้าข้าหลวงพ่อจะ ถ้าใครจะบูชาเชิญเข้าแถวมาเข้าแถวเข้าแถว
กิ่งก็กิ่งก็กิ่งนะ โอ้ กิ่งก็กิ่งนะไม่เข้าเลย นี่มีหลายองค์กันนะครับอันนี้สร้างศาลาอาจารย์ตี๋เล็กให้เสร็จนะไม่เยอะ14-15 ล้านเองนะเถ
ไปแล้วหนึ่งรายแล้วพระกิ่งกับเหรียญชัยมงคลไปแล้ว
อนุญาตครับเห็นพระเก่ง
อาจารย์จะให้ดังขึ้นเหรอ เพื่อคนจะหัว สองรายแล้วครับท่านกริ่งชัยวัฒน์ครับใครว่าไม่แน่
มาดูครับมาดูครับ อาจารย์ พระครูบาอาจารย์ติดตามเอาไม้ไปจ่อมีดเอาจ่อไหม
กิ่งอายุยืนครับ
เก่งอายุยืนนะครับ
กิ่งชัยมงคลกิ่งอายุยืน
กิ่งชัยมงคลของอาจารย์ตี๋เล็กสร้างมาเพื่อสร้างศาลาอันนั้นท่านเจ๋กบเป็นผู้ดูแลนะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันปึ๊บโอ้ หวาดเสียว
เอาเรียบร้อยสาธุนะครับสาธุ สาธุ สาธุ
มากิ่งหนึ่งชุดมาครับ
พระกริ่งใครชนะพระกริ่งจำหน่ายวันนี้108ชุดครับพระกริ่งชัยมงคลครับ ได้เลยรับเลย
999 บาทครับวันนี้พวกเราไม่ใช่ของเท็จครับของจริงครับนี่คือของจริงครับหลวงพ่อองค์ดำนะครับหลวงพ่อองค์ดำกับท่านอาจารย์ตี๋เล็กอธิษฐานจิตนะครับ ดำกันไปแล้วก็ตีกันภัยกันทุกกันโศกกันโรคกันภัยแล้วก็ตี หลวงพ่อดำมีโชคมีชัยกิ่งชัยชนะชัยมงคล อาจารย์หนูกันพุทโธธรรมโมสังโฆกูกลับไปมาเลเซียเถอะขอบคุณเลย
ไป
โอ้มา
โอเค very good
โอเคโอเค โอ้โหไม่ธรรมดานะ อยู่ very good ตะกรุดตะกรุดชี้ตะกรุดด้วยนะตะกรุดนะยกตะกรุดขึ้นมาตะกรุดอะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ครับผม